สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฏฐณิชา สีโท กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนบ้านฉางกาญจนกุลวิทยาค่ะ ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ พระเลตามวามวับเมื่อลับเนตร ด้วยพระเวทวังจิต พิสมัย จะตามลมชมละเวงก็เกรงใจ จะพันแปรแก้ไข ฉันใดดี แล้วนึกได้ในวิชาฤทธาเทา จะลองเป่าปีประโลมนางชมเสีย ให้งามสับกลับมาได้พาที แล้วทรงปีเป่าเกี้ยวประเดี๋ยวใจ ต้อยตะริดติดตีเจ้าพี่เอ๋ย จะละเลยเร่ร่นไปนอนไหน เออีออยสร้อยฟ้า สุมาลัย แม้นเด็ดได้แล้วไม่ร้างให้ห่างเชย ขอบคุณค่ะ